ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวในสามนาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล ดีที่สุดในตลาดละเมื่อเทียบกับ พี พี วี ทุกค่ายที่ขายอยู่ในวันนี้ หวังว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณล้านห้านิดๆกับเจ้ารถคันนี้ อ่า option เหมือนกันต่างกันที่ระบบขับเคลื่อน รุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อตัวท็อปเพลาขับหายไปโอ้โหนี่เบาขึ้นเยอะแล้วพอเบาขึ้นเนี่ยเฮ้ยมันดีขึ้นเว้ย เฮ้ยผมว่าผมขับตัวนี้เนียนกว่าโหเนี่ยลื่นกว่าเยอะเลยมันไม่อึดอัดเหมือนกับเจ้าตัวขับสี่เหลือๆมันดีขึ้นเยอะ อยากจะแซงหน้า Fortuner แหละพูดกันตามตรงเนี่ยช่วงล่างเนียนกิ๊บเลย Toyota Fortuner น่าจะได้เปรียบกว่าด้วย ผมว่ากลุ่มลูกค้า พี พี วี ก็ต้องหันมามองบ้างแหละ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand .tv ทุกท่านครับผมดิที่ทุ่งมถมครับกลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับเจ้า Tank ห้าร้อย ดีเซลแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อตัวท็อปและดีไซน์ด้านหน้าเป็นดีไซน์ด้านหน้าแบบธรรมดาไม่ใช่แบบ Black Warrior ก็คือไม่มีสีดำแต่เป็นกระจังหน้าสีเงิน option ต่างๆเหมือนกันแตกต่างกันที่ระบบขับเคลื่อนเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อเท่านั้นล้อยางเหมือนกันเลยนะครับเป็นขอบยี่สิบเหมือนกันถ้าเป็นตัวท็อปนะแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นขอบสิบแปดซึ่งเราไม่มีให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแต่ตัวนี้คือตัวท็อปหวังว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณล้านห้านิดๆกับเจ้ารถคันนี้เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าสี่ร้อยแปดสิบนิวตันเมตรเช่นเดียวกันน้ำหนักเบาขึ้นแน่นอนเพราะเพลาขับสี่หายไประบบขับสี่ไม่มีมีแค่ระบบขับเคลื่อนสองล้อและที่แตกต่างนะครับท่านผู้ชมครับนอกจากขอบไอ้สีเงินเงินแบบนี้แล้วนะ นี่ด้านในครับด้านในดูที่แผงคอนโซลกลางเห็นไหมระบบขับสี่ไม่มีแล้วนะครับตัวโหมดขับสี่ไม่มีกลายเป็นที่วางโทรศัพท์แต่ Wireless Charge ยังมีให้อยู่นะครับเกียร์ไฟฟ้าเก้า speed ยังมีให้อยู่เบาะยังเหมือนกันเป็นเบาะไฟฟ้ายังเหมือนเดิมทุกประการตกแต่งดีไซน์ก็คือเป็นในสไตล์ของ Tank ห้าร้อย ดีเซลทั่วไปไม่ใช่แบบ Black Warrior ที่เก็บยางอะไหล่ก็ถูกย้ายไปอยู่ด้านล่างเหมือนกันมีประตูดูดไหมเพราะเจ้าตัวขับสี่มีประตูดูด มีประตูดูดให้คุณเหมือนกันแปลว่า option ต่างๆมาครบเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของ feeling การขับขี่เมื่อน้ำหนักรถเปลี่ยนเมื่อระบบขับเคลื่อนเปลี่ยนเป็นขับสองเท่านั้น feeling การขับเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าวันนี้ทำแบบคลิปไม่ยาวมากนะครับเข้าไปลองขับกันเลยและเดี๋ยวเราจะไปลองนั่งแถวสามด้วยเพราะครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วเรานั่งแต่เบาะแถวสองไม่ได้นั่งแถวสามครั้งนี้จะนั่งแถวสามด้วยครับไปกันเลยครับ และตอนนี้ครับขึ้นมานั่งในเจ้า Tank ห้าร้อย ดีเซลในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อตัวท็อปนะ หรือว่าเจ้าตัว สอง ดับเบิลยู ดี Ultra นะ option เหมือนกันต่างกันที่ระบบขับเคลื่อนฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกหน้าจงหน้าจอ สิบสี่จุดหก นิ้วเหมือนกันหน้าจอกลางเหมือนกับเจ้าตัวรุ่นท็อปนะ ที่บอกเหมือนกันคือเหมือนกับรุ่นตัวท็อปที่เราขับกันไปเมื่อคลิปที่แล้ว เกียร์มี paddle shift เหมือนกันนะแตกต่างอย่างที่บอกครับนี่ พวกระบบขับเคลื่อนนี่ตัวระบบเชี่ยวชาญนี่นี่นี่โหมดเชี่ยวชาญหายไปทั้งแถบ นะครับ แต่นอกนั้นมาคล้ายคลึงกันหมด feeling ที่ต่างกันคือ feeling การขับต่างกันด้วยเนี่ยน้ำหนักคันเร่งต่างกันเอ้ยเพราะอย่างที่เรียนให้ทราบครับความเบาของรถที่เปลี่ยนไปเพลาขับหายไปโอ้โหนี่เบาขึ้นเยอะแล้วพอเบาขึ้นเนี่ยการตอบสนองของคันเร่งน้ำหนักคันเร่งที่เรากดเฮ้ยมันดีขึ้นเว้ยดีขึ้นคือมันมันเบาเท้าขึ้นรวมถึงน้ำหนักเบรกน้ำหนักอะไรต่ออะไรเนี่ยเฮ้ยมันพอดีลงตัวกว่าขับง่ายกว่าช่วงล่างใกล้เคียงคือในเรื่องของระบบรับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยใกล้เคียงกับเจ้าตัวขับสี่ตึกตักน้อยกว่าด้วยเฮ้ยผมว่าผมขับตัวนี้เนียนกว่า นะครับเนี่ยแล้วดูเข้าโค้งเข้าอะไรเนี่ยมัน มันไม่โยนเท่ากับตัวขับสี่นะตัวขับสี่มันหนักเวลามันใส่โค้งเข้าไปเนี่ยมันจะโยนไปทั้งคันแต่ตัวนี้แต่งได้นะครับแต่งคันเร่งแต่งเบรก นวลกว่าครับนวลกว่าเลยนะครับเฮ้ยขับสบายกว่าเยอะเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยนี่อยู่ในโหมด normal นะครับท่านผู้ชมไม่ได้เข้าโหมดสปอร์ตแล้วก็ไม่ได้ใส่โหมด eco แต่อย่างใดนะเนี่ยพอขับตรงนี้ปุ๊บโอ้ ขับง่ายเว้ยเบรกก็ดีนะครับมันเบรกมันไม่ไหลเจ้าตัวขับสี่เนี่ยเบรกมันมันไหลนะครับเพราะน้ำหนักรถมันเยอะโมเมนตัมมันเทไปข้างหน้าเยอะ balance รถตัวนี้ก็พอดีพอดีนะอ้าวถ้าให้สัมผัสในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าชอบขับสอง Ultra นี้มากกว่านะล้อยางเท่ากันขอบยี่สิบอ่ะไม่ตึกตักเลยแต่เดี๋ยวรอไปถนนคอนกรีตอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะตึกตักหรือเปล่าแต่เนี่ยถ้าเป็นถนนลาดยางแบบนี้คดโค้งแบบนี้ สบาย ไม่มีปัญหาเออเว้ยเพียงแต่แค่ระวังหน่อยถ้าเจอลื่นๆ นะครับเพราะมันเป็นแค่ขับสองนะถ้าเจอลื่นตัวระบบขับสี่มันก็ต้องดีกว่าปลอดภัยกว่าอยู่แล้วแต่ตัวนี้พอเป็นขับสองเนี่ยระวังหน่อยโอ้ยแต่มัน โอ้เนียนกว่าครับท่านผู้ชมเนียนกว่าพวงมาลัยก็อยู่ในโหมด สบายด้วยนะอันเนี้ยโหมด normal นะครับไม่ได้โหมดสบายโหมด normal นี่แหละ ก็คือกลางน้ำหนักระดับกลางไม่ได้เข้าไปสู่น้ำหนักที่เป็นสปอร์ตด้วยนะครับ เนี่ยไหลลงเขาจากเขื่อนสีนะครับผมก็ไหลลงมานะครับ ดึง change เกียร์ลงมาเกียร์สี่อ่ะเจอโค้งให้ดึงลงมาเกียร์สามสักหน่อยอ่ะครับ ไปชิวๆเลยเนี่ยนะครับ Engine Brake ได้นะเพราะมันดีตรงที่มันสามารถที่จะมาเปลี่ยนเกียร์ได้ เปลี่ยนเกียร์ได้ที่ด้ามเกียร์ก็ได้นะ ที่คันเกียร์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าที่ paddle shift นี้ก็ดี อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านละ แต่ผมมาเปลี่ยนที่ paddle shift เป็นหลัก เปลี่ยนเกียร์ก็เข้าเกียร์ล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะถึงโค้งให้มันชะลอตัวก่อน เนี่ยแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ นี่เขาบอกใช้เกียร์หนึ่งเท่านั้น โอ้โหสำหรับรถใหญ่นะครับสำหรับรถใหญ่ รถเราก็เกียร์สองเกียร์สามไปนะใช้เกียร์ช่วยครับ ไม่ต้องใช้เบรก มันก็ safe อยู่แล้ว พอมาเป็นขับสองแล้วรู้สึกมันคล่องตัวขึ้น ใช้คำนี้ดีกว่า มันไม่อึดอัดเหมือนกับเจ้าตัว ขับสี่แต่เดี๋ยวขอไปดูในทางตรงหน่อยนะครับ อันนี้เราอยู่ในคดโค้งเขา อยู่ในคดโค้งเขานี่ก็โค้งแคบนะแต่รถใหญ่ขนาดนี้ห้าเมตรกว่าก็ยัง ขับง่ายอยู่นะครับ เออ ถ้ามันเป็นตัวขับสองนะ ผมว่าเครื่อง สองจุดสี่ เทอร์โบดีเซลเอาอยู่เว้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ทางตรงหน่อย ขอทางตรง ขอทางราบหน่อย ตอนนี้เรายังอยู่กับคดโค้ง ถ้าท่านผู้ชมจะเห็นไว้นะ มันไม่โยนเลย ตัวรถอะ เข้าง่ายขับง่ายนะครับ กำลังมันเหลือเฟือเว้ย เวลาที่ไต่ขึ้นเขามาเนี่ย กำลังเหลือเฟือละ แรงบิดเหลือเฟือละ คราวนี้ก็ดูที่การเร่งแซงทางราบละ อันเนี้ย ทางขึ้นเขาเนินขึ้นเขานี่เหลือๆ วันนี้ถ้าขับไป เชียงหมงเชียงใหม่นี่น่าจะเพลินนะ ขับเรื่อยๆนะ ขับเรื่อยๆ ไม่เร่งไม่ร้อนนะ ตาไปโพกน้ำมันนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ยังไงมันก็ต้อง สิบเอ็ดโลลิตรแหละ มีเห็นเห็นนะครับ แต่นี่น้ำมันดีเซลพรีเมียมนะ อันนี้ที่ทางทีมงานเขา จัดเตรียมไว้ดีเซลพรีเมียมนะครับ ในตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว ห้าร้อย ดีเซลขับสี่ ตัวท็อปนะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นตัวขับสอง Ultra นี่ไม่มีชุดแต่ง Black Warrior นะ ถ้าชุดแต่ง Black Warrior เขาจะให้เฉพาะตัวขับสี่เท่านั้น อันนี้ก็ติดมาจากโรงงานเลย เรามาเติมแต่งเองไม่ได้ เพราะว่ามันมีไอ้พวกโคมลมดำมีอะไรต่ออะไรด้วยนะครับ มันมีหลายอย่างเขาก็ให้มีความแตกต่างด้วยแหละว่า เอ้ย ถ้า Black Warrior ก็จะได้หล่อไปเลย หล่อดุดันนะ แต่ถ้ามาเป็นขับสองก็ได้หน้าตาธรรมดาต้องเอาไปแต่งตามสำนักแต่งต่างๆเองวันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์การตลาดของเขา แล้วเมื่อวานนะครับก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารของทาง Great Wall นะครับเขาก็ค่อนข้างมั่นใจกับเจ้าแท้งสามร้อย แท้งห้าร้อยนะ เขาบอกว่าภายในปีนี้ก็อยากจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดรถ พี พี วี บ้านเรา อยากจะแซงหน้า Fortuner แหละ ก็พูดกันตามตรง เขาก็อยากแซง Fortuner เพราะตอนนี้ยอดขายเขาแปดร้อยกว่าคันเขาแซง Ford ไปแล้ว แต่ยังไม่แซง Isuzu Mu-X เขาขึ้นมาเป็นอันดับสาม เพราะเขาวางตำแหน่งตัวเองไว้ว่าเป็นกลุ่ม พี พี วี นะ อันนั้นคือ สามร้อย ดีเซลอย่างเดียวนะ ตัวแท้งสามร้อย ยังไม่รวมตัว ห้าร้อย ซึ่ง ห้าร้อย เนี่ยเปิดราคาภายในเดือนนี้นะครับ ก็ต้องมารอ ลุ้นกันว่าทำราคาได้ดีแค่ไหน ถ้าอยู่ที่ตัวท็อปถ้าราคาต่ำกว่าล้านเจ็ดต่ำกว่าล้านหกมันก็พอไหวนะครับ เพราะเนี่ย feeling เนี้ยผมว่ากลุ่มลูกค้า พี พี วี ก็ต้องหันมามองบ้างแหละ มันดีขึ้นเยอะ ช่วงลงช่วงล่างเนี่ย ช่วงล่างเนียนกิ๊บเลย แต่เดี๋ยวไปเจอทาง ปูนก่อนทางซีเมนต์ก่อนเจอถนนซีเมนต์กันจะตึงตั้งเหมือนเจ้าตัวขับสี่หรือเปล่า แต่เท่าที่ขับตรงนี้นะ โหเนี่ย ลื่นกว่าเยอะเลย อัตราเร่งลื่นกว่าเยอะ เยอะจริงๆนะ มีความรู้สึกที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด แล้วเบรกเนี่ย น้ำหนักเบรกเดียวกันกับที่เมื่อวานใช้กับเจ้าตัว Tank ห้าร้อย ดีเซลเนี่ย ระยะเบรกต่างกันเลย feeling การเบรกต่างกันเลย เฮ้ย ขับตัวนี้เนียนเว้ย อันเนี้ยเริ่มมีความรู้สึกว่าขับสนุกขึ้นมา จากที่ขับตัว ห้าร้อย ดีเซลเนี่ย มีความรู้สึกว่าขับแบบเรื่อยๆ หนืดๆมาหน่วงๆมานะครับ แต่คันนี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหยียบแล้วมัน มาตามจังหวะคันเร่งของเรา นี่ก็อัตราการกินน้ำมันขับมาตอนนี้ แต่นี่เราขับเร็วนะ อยู่ที่ สิบเอ็ด ลิตร ร้อยโลก็เก้าโลลิตรนะครับ แต่เมื่อกี้ขึ้นเขาลงเขา เดี๋ยวดูทางตรงนะครับ ดูทางลาดแบบนี้ โอ้ย แต่รถไซส์นี้ เก้าโลลิตร สิบ โลลิตรก็ไม่ขี้เหร่แลกกับอัตราเร่งแบบนี้ด้วย แล้วมัน smooth เครื่องยนต์มันเรียบเลย เนี่ย เครื่องยนต์มัน ไม่สะเทือนไม่สั่นเลยนะครับ สั่นน้อยมาก แต่เสียงลมเข้ามานะเหมือนกันนะครับ อันนี้เสียงลมเข้ามาเมื่อเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงลมเข้าด้านข้าง ด้านหลังก็มีเข้าบางๆ มันได้เหมือนกันเว้ย อย่างนี้เลยอยากขับเจ้าตัวเริ่มต้นเลย ขับสอง ตัวโปร ตัว Tank ห้าร้อย ดีเซล สอง ดับเบิลยู ดี Pro นะ ตัวนั้นเนี่ย ตัวเริ่มต้นเขาเนี่ย ราคานะอยู่ล้านสี่บ้างล้านสามล้านสี่ อยู่แถวนั้น ยางมันขอบสิบแปดนะครับ แต่ก็ให้ระบบ อะไรต่ออะไรมาใกล้เคียงนะครับ แต่เครื่องเสียงไม่ใช่ เบาะนั่งน่าจะไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า แต่อันเนี้ยไปได้ใช้ได้เลยเว้ย ช่วงล่างมีการยุบตัวเยอะกว่าเจ้าตัวขับสี่ มันซอฟต์กว่าหน่อย เอาเอาเดี๋ยวเราไปเจอกันใน ถนนที่เป็นคอนกรีตครับ แล้วมาดูกันว่า feeling ของรถคันนี้เนี่ย เมื่อขึ้นถนนคอนกรีตแล้ว มีอะไรที่แตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงไปยังไงครับผม ตอนนี้ครับเข้ามาสู่ถนนที่เป็นซีเมนต์แล้ว โอ้โห ตึงตังกลับขึ้นมาเลยนะ ตรงจุดนี้เนี่ยผมว่าทาง Great Wall ต้องนำไปคิดแล้วล่ะว่าจะเซ็ตช่วงล่างอย่างไร เพราะว่าถ้าวิ่งถนนซีเมนต์แล้วมันสะเทือนแบบเนี้ย โอ้ ผมว่ามันมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าวิ่งในทางลาดยางเนี่ยเนียนกริบเลย แต่พอขึ้นถนนซีเมนต์เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ตึงตังตึงตังมาเลย จุกเสียดกลับมาอีกแล้ว แต่ไม่ตึงตังเท่าเจ้าตัว ห้าร้อย ดีเซลที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ มีความตึงตังระดับหนึ่งแต่ยังไม่เท่าตัวนู้น ตัวท็อปนี่ตึงตังกว่า แต่ ยังมีความตึงตังอยู่เช่นกัน นะครับ โอ้โห นี่ก็แปลกใจนะ แปลกใจนะ พอเจอทางปูนเนี่ย ปุกปักปุกปักปุกปักเลย ความสบายสบายอย่างเมื่อกี้หายไปทันที นะ เนี่ย โอ้โห มันสะเทือนขึ้นมาหมดตรงจุดนี้ เอ๊ะ อย่างไร อย่างไร ทั้งขับสอง ทั้งขับสี่ เป็น feeling นี้หมดนะครับ แล้วถ้าเราใช้ในเมืองเป็นหลักนี่ก็ เอ๊ะ มัน มันตึงตังกว่า พี พี วี นะ ตัวนี้ คือ Ford Everest นุ่มกว่า เอางี้นะครับ ในทางปูนนะ อือฮึ Toyota Fortuner ก็ออกจะ อืม น่าจะได้เปรียบกว่าด้วย แต่พวงมาลัยเนียนดีนะครับ ในเมืองก็นุ่มๆหน่อยพวงมาลัยนะครับ เบามือนิดนึง แต่ช่วงล่างนี่สิมันสะท้านขึ้นมา โอ้โห ตรงจุดนี้ อันนี้โห Fortuner เลยมาแบบปุกปักปุกปักปุกปักครับ มันน่าจะได้ดีกว่านี้นะ จริงๆแล้ว ในการวิ่งที่ถนนปูนเนี่ย น้ำหนักรถที่ลดลงไป มันก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการโยนตัวของรถด้วย การโยนตัวของรถนี่ยังอยู่ในจุดที่บอกว่าดีได้นะครับ มันไม่ไม่โยนนะครับ แต่ว่ายุบยับยุบยับเหมือนกัน เวลาเจอทางที่เป็นคอสะพานหรือว่าอะไรเนี่ย ในตัวตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังมันจะยุบยับยุบยับมากกว่าเจ้าตัวขับสี่ แต่ถ้าขับแล้วเนี่ย ถ้า feeling การเหยียบคันเร่ง feeling อัตราเร่ง feeling ความ smooth เฮ้ย ผมชอบตัวขับสองมากกว่า มันทันใจมันกระฉับกระเฉงกว่านะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็นะครับ สิบ โลลิตร สิบเอ็ด โลลิตร ถ้าคุณวิ่งไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มี สิบ โลลิตร แต่ถ้าคุณวิ่งเกินก็ เหลือ เก้า โลลิตร รถมันกดไปด้วยสิ ไม่ใช่อะไร เผลอๆเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ อีกละ โอ้โห วิ่งทางซีเมนต์นี่ตึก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 เลย นะครับ เต้นเลยช่วงล่าง อันนี้ผมไม่ชอบ อันนี้ผมไม่ชอบ อันนี้ยังเป็นนิสัยเขาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขับสองหรือขับสี่ นิสัยในถนนปูนยังเป็นแบบเดียวกัน คือเต้น ตึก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 ตลอด เดี๋ยวเราจะย้ายไปนั่งในตำแหน่งผู้นั่งโดยสารแถวสาม นะครับ ดูซิว่ามันจะสะเทือนมากน้อยแค่ไหน นั่งได้มากน้อยแค่ไหนครับผม ไปไปไปย้ายที่นั่งดีกว่าครับ ครับก็ย้ายมานั่งในตำแหน่งผู้โดยสารตอนสาม นะครับ ก็ถือว่า มีพื้นที่ระดับหนึ่งแต่ขาชันอยู่ นะ ก็เหมาะกับเด็กนะครับ ไม่ได้เหมาะกับผู้ใหญ่ แต่ถามว่านั่งได้หรือเปล่า นั่งได้นะ ไม่แย่ ไม่แย่เลย บอกปรับระดับไม่ได้นะ มันไม่มีเชือกให้ปรับอะไร แต่เอ็นระดับกำลังดี เออ ที่พักศีรษะนี่ปรับขึ้นมาได้ เดี๋ยวดูก่อน โอเค ที่พอมีที่รองศีรษะแล้วก็ได้อยู่ มีช่องแอร์หลังนะครับ มีช่องแอร์ แถวสาม แต่ไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ในตำแหน่งผู้นั่งแถวสามนะ อันนี้ก็น่าจะมีนะครับในตำแหน่งผู้นั่งแถวสาม ผมก็นั่งกินถั่วไปเรื่อยนะครับ อืม สะเทือนไหม ก็ตึงๆอยู่เหมือนกัน เพราะตอนนี้วิ่งอยู่ในเรียกว่าถนนปูนนะครับ ก็เนี่ยสั่นสะเทือนขึ้นมา แต่ถามว่าแย่หรือเปล่า ก็ ไม่ได้แย่มาก แต่ก็ไม่โดดเด่น มันก็ไม่ได้สบาย แต่ถ้านั่งคนเดียวได้อยู่นะ ในพื้นที่นี้คุณสามารถ ยืดโขงยืดขาได้นะครับ แล้วก็แอร์เย็นๆอย่างนี้มันก็ ให้ความสะดวกสบายได้ในระดับหนึ่ง คือถ้านั่งแถวสามเนี่ยแนะนำนั่งคนเดียว ถ้ามีสองท่านนั่งเนี่ยผมว่าไม่ค่อยสบายแล้ว มันเป็นพื้นที่ที่จำกัดไปนิดหนึ่ง ก็ยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ กับความเป็นรถ เอ็ม พี วี ที่ใหญ่ขนาดนี้นะ ทาง Great Wall เขาก็ตั้งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายว่าแข่งกับ รถในกลุ่ม พี พี วี หมดละ ก็ต้องมาดูครับว่าระดับราคาจะเป็นอย่างไร การวางตำแหน่งสินค้าเขาชัดเจนแล้วว่าเจอกับ พี พี วี ตัวท็อป ถ้าราคาเหมาะสมตัวนี้มันก็เป็นทางเลือกที่ดีระดับหนึ่งเจ้าตัวขับสองตัวท็อปตัวนี้นะครับ Tank ห้าร้อย D ทู ดับเบิลยู ดี Ultra เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เพราะว่าถ้าในแง่การขับนะ ผมว่าตัวนี้ขับเนียนกว่าตัวขับสี่ ถ้าขับ on road ทั่วไปนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน ไม่ได้ใช้ option ของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะ เราขับแค่ท่องเที่ยวนะครับ ขับ on road ทั่วไป ขับไปทำงาน ขับท่องเที่ยว ไม่ได้ลุยป่าฝ่าดงอะไรเนี่ย ตัวนี้พอเพียง แล้วมันขับเนียนด้วย มันมันพุ่งกว่า มันเบรก ระยะเบรก หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ผมว่ามันลงตัวมากกว่าเจ้าตัวขับสี่ เพราะขับสี่มันหนัก ต้องให้ระยะเบรกเพิ่มขึ้น ให้ระยะในเรื่องของการเร่งแซงเพิ่มขึ้น ตัวเนี้ยปูดปาดมีความรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงขึ้นกว่าตัวขับสี่พอสมควร มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย เรา save ตังค์มาขับตัวนี้ดีกว่าไหม เพราะว่า option อย่างอื่นเหมือนกันนะ สิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ระบบพวกช่วยเหลือการขับขี่ทุกอย่างเหมือนกัน ลำโพงลำโพงเครื่องเสียงก็อยู่ในมิติที่ดีมากๆนะครับ อันนี้ชมเชยในเรื่องของเครื่องเสียงด้วยว่าเครื่องเสียงดีนะครับ ทั้งตัวขับสองตัวท็อป แล้วก็ขับสี่ตัวท็อปเครื่องเสียงดี นั่งแถวที่นั่งแถวสองดีเลย ไม่มีปัญหานะครับ ที่นั่งแถวสามนี่ก็ไปวัดไปวาได้แหละ มันไม่ถึงขนาดแบบ สะดวกสบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ใช้งานได้ นี่คือเจ้าตัว Tank ห้าร้อย ดีเซลขับสองตัวท็อป หน้าตาจะไม่ได้มีการแต่งเหมือนชุดแต่ง Black Warrior เหมือนตัวขับสี่ แต่ตัวนี้ก็หล่อเหลาพอตัวแล้วแต่ความชอบแล้วว่าโครเมียม ถ้าใครไม่ชอบโครเมียมก็ไม่ชอบตัวแทงห้าร้อยหรอก แต่ถ้าใครที่คิดว่าโครเมียมเป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าราคาอยู่ที่ราคาล้านห้านิดๆอ่ะก็น่ามาลองกับแฟนๆก็น่ามาลองนั่งมาลองขับมาลองดูซิว่าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบ ร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรเนี่ยพอเพียงกับการใช้งานของคุณหรือเปล่า พอเพียงกับการเดินทางหรือเปล่า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่อยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งก็เท่าเทียมใกล้เคียงกับรถ พี พี วี ในตลาดในบ้านเราวันนี้ ไม่ได้ประหยัดกว่า แต่เขาให้พละกำลังที่ดี ตรงจุดนี้ก็ต้องแล้วแต่แฟนๆแหละว่าจะเลือกหรือไม่เลือกนะครับ หรือว่าจะเข้ามาเป็นหนึ่งใน choice ที่จะมาดูหารถครอบครัวสักคัน หรือหารถที่เอาไว้เดินทาง เอาไว้ดูงาน นั่งหลังสบายๆ นั่งหลังคือตำแหน่งเบาะแถวที่สองเนี่ยดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับเมื่อเทียบกับ พี พี วี ทุกค่ายที่ขายอยู่ในวันนี้นะครับ ก็ลองมาดูครับ แล้วก็ตัดสินว่ารถคันนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของผมอะผมเลือกแค่ตัวขับสองตัวท็อปตัวนี้พอละ เพราะผมไม่ได้ใช้ขับสี่แน่ๆสำหรับรถในกลุ่มนี้นะครับ ประหยัดตังค์ไปได้ก็หลักแสนแหละ ผมเชื่อว่า gap ระหว่างขับสองกับขับสี่ตัวท็อปเนี่ยห่างกันสักแสนสองแสนอยู่แถวนั้น save ได้ก็ save ไป นะและนี่คือ Auto Life Thailand ที วี กับเจ้า Tank ห้าร้อย ดีเซล ขับสองตัวท็อปตัว Ultra ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ชอบหรือไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่ อยากให้ราคารถคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้ขอตัวไปกับตำแหน่งที่นั่งแถวสามนี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ